ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักที่เคารพทุกท่านที่เคารพแพ้ สำหรับคลิปนี้เนี่ยครับอยู่ในเรื่องเจียงไปใน EP ที่252นะครับ ดูว่าเรื่องราวของเจียงไปจะเป็นยังไงฮะหลังจากที่เจียงไปมันว่าจะได้เมียใหม่อีกคนหนึ่งก็คือสาว ผม ชมพู ทับทิม <laughs> นะครับเดี๋ยวมาดูว่าสาวคนนี้เนี่ยจะตกเป็นของเจียงไปอีกหรือไม่นะครับซึ่งในเจียงไปในตอนนี้เนี่ย เมียมันจะชิบหายนะเจ้าแห่งอาเลมนะน่าจะเปลี่ยนชื่อเรื่องใหม่นะครับ ใน EP นี้เนี่ยถ้าพร้อมแล้วนะครับก่อนอื่นฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้นะครับเวลามีลงคลิปมังงะเรื่องใหม่ๆลงเนี่ยจะได้รับชมเป็นคนแรกนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย ไปดูได้เลยครับและก็ฝากไปกดติดตามช่องสำรองลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับไปเลยครับ พวกพนักงานเสิร์ฟนะครับได้บอกกับตำรวจนายหนึ่งนะครับว่าการแต่งกายของสุภาพบุรุษท่านนี้ไม่เป็นไปตามกำหนดของผมเลยล่ะครับ เขาไม่สามารถเข้าร่วมงานได้แต่สุภาพสตรีท่านนี้บอกว่า สุภาพบุรุษท่านนี้เป็นแขกของเธอ นายตำรวจได้บอกว่าแล้วไม่ทราบว่าคุณพักอยู่ห้องหมายเลขอะไร ห้องหนึ่งนะ ซึ่งนายตำรวจนายนี้เนี่ยได้ตะโกนใส่ไอเด็กเสิร์ฟบริกรบ่อยคนนี้เลยอะว่าเฮ้ยบ้า นี่แกโง่หรือไงแกรู้หรือไม่ ว่าสุภาพบุรุษท่านนี้เนี่ยเป็นแขก VIP จาก ปีนไห่เทียนจีกรุ๊ป แกกล้าดียังไงห้ามเขาเข้างาน อยากโดนไล่ออกจากงานหรือไง หญิงสาวนะครับ จากที่ได้ฟังแบบนั้นได้บอกเจียงไปว่า ปีนไห่กรุ๊ปฉันรู้จักนะ บริษัทนี้ฉันได้ยินมาว่ามันใหญ่มาก แม่นี่ฉันคิดไม่ถึงเลยว่าพี่ชายจะเป็นสมาชิกของพี่ไอกรุ๊ปประธานบริษัทเป็นของพ่อของพี่ชายเหรอ ถึงว่าทำไมพี่ชาย ไม่กลัวกิมแจมุนเลย เจียงไปนะฮะได้บอกว่า พ่อของฉันอย่างนั้นเหรอ นี่ตาเธอมีปัญหาหรือไงเนี่ยใช่ที่ไหนกันเล่าจางเย่ก็เป็นเพื่อนของฉันต่างหากล่ะ ซึ่งไอ้บริษัทนี่เนี่ยนะครับมันก็เป็นของเจียงไปเองนั่นแหละครับผมนะ ไล่นมที่หาเรื่องเจียงไปจาก EP ที่แล้วเนี่ย ได้เรียกนะครับอันหยงเฮแล้วก็จะแอบเจียงไป นี่แกต้องการอะไรทำไมแกถึงอยู่ที่นี่ ที่นี่เป็นสาธารณะถ้าแกทำอะไรกับฉันครอบครัวของฉันจะไม่ปล่อยแกเป็นแน่ เจียงไปได้คิดในใจว่าแล้วฉันจะไปทำอะไรมันล่ะฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อหาเรื่องแกสักหน่อยนะ นี่แกอีกแล้วเหรอรีบใส่หัวไปซะประโยชน์ ที่ไหนก็ไป แกเกะแกะสายตาฉันเปล่าๆและพวกนี้เนี่ยนะครับผมวิ่งหางจุกตูดเลยนะ เจียงไปบอกว่าโอเคดูเหมือนว่าปัญหาของเธอจะได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะ และจู่ๆได้มีเสียงปืนดังขึ้นนะอา ดีฉันชื่อแม็กโดนัลด์ กิฟสัน และเพื่อนๆของฉัน มาที่นี่เพื่อปล้นคนรวย ไม่ได้มาฆ่า เอาล่ะ เรือทั้งลำอยู่ภายใต้การควบคุมของพวกเราแล้ว ถ้าคุณสนใจสักหน่อย ฉันสัญญาว่าคุณจะไม่ได้รับอันตรายใดๆ ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี โปรดใส่เครื่องประดับเงินสดและเครื่องประดับในกระเป๋าทางด้านซ้าย เรามีคนรับไปแล้ว เราจะตรวจสอบ หากใครไม่ปฏิบัติตามกฎ ฉันจะฆ่าทิ้งในทันที ฉันมีรายชื่ออยู่ที่นี่ คนที่ฉันเรียกชื่อ ก็ให้ขึ้นไปยืนบนเวทีอย่างมีสติ หากฉันเรียกชื่อแล้วปฏิเสธ ที่ขึ้นเวทีได้มีปัญหากับฉันแน่ หญิงสาวได้บอกกับเจียงไปว่า แล้วเราจะทำยังไงดี ฉันกลัวจังเลย ฮะ ฉันจะทำอะไรได้ อีกอย่างคนพวกนี้ต้องการเงินไม่ใช่ชีวิตของเรา คนแรก ประธานพิงไห่ เทียนฉี คุณหูเทียนซิน เจียงไปได้ตะโกนบอกไปว่า หูเทียนซินไม่ได้มา ฉันเป็นคนมาแทนเขาเอง และหมอนี่ครับได้ถามเจียงไปไปว่า แล้วนายเป็นใครกัน ความสัมพันธ์ของนายกับหูเทียนซินเป็นยังไง ทำไมเขาถึงจองตั๋วสำราญให้กับนายในชื่อของเขา ฉันชื่อเจียงไป และหมอนี่นะครับได้นึกในใจว่า นายเป็นลูกของเขา หรือไม่นามสกุลของเขาคือวูแต่นามสกุลของนายคือเจียง หรือว่านายคือลูกนอกสมรส ถ้าเป็นอย่างนั้นหนุ่มน้อยเจียง ก็โทรหาพ่อของนายและขอให้เขาส่งเงินมาจำนวนหนึ่ง ซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมคาดว่าเจียงไปเนี่ยน่าจะฟิวขาดไปหลายรอบแล้วนะครับ อีกคนหนึ่งก็คิดว่าเขาเนี่ยเป็นลูกนะครับของวูเทียนซิน ส่วนอีกคนหนึ่งก็คิดว่าเขาเป็นลูกเป็นหลานของจางเย่ <laughs> นะครับผม ซึ่งเจียงไปตอนนี้เนี่ยนะครับได้นึกในใจว่าหืมลูกนอกสมรสอย่างนั้นล่ะ พวกนายดูยังไง ฉันเป็นลูกนอกสมรสของหมอนั่นได้ยังไงนี่ เนื่องจากนายเป็นลูกนอกสมรส ฉันคิดว่าเขาคงไม่เพิกเฉยต่อนายอย่างแน่นอน ตอนแรกฉันจะเรียกร้องสัก5,000 ล้าน แต่ฉันลดให้เหลือแค่ 2,000 ล้านพอ ช่างเป็นคนที่มีคุณธรรมจริงๆ เจียงไปได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ ให้เขาโอนเงินเข้าบัญชีที่กำหนด และอย่าโทรหาตำรวจ มิฉะนั้นเรา จะรับประกันความปลอดภัยให้ นี่ฉันต้องโทรหาหมอนั่นจริงๆเหรอนี่ และหมอนี่เนี่ยนะครับได้คุยนะครับผมกับปู่เทียนซินนะครับ ฮัลโหล คุณวู ฉันชื่อแบ็คโดนอนกิฟสัน และตอนนี้ฉันควบคุมเรือ ลีอีออสไว้แล้ว และก็นะ ตอนนี้เจียงไปลูกชายของคุณ กำลังอยู่ในกำมือของฉันเรียบร้อยแล้ว โปรดทำตามคำขอของฉัน เตรียมเงินไว้ 2,000 ล้าน และโอนเข้าบัญชีที่กำหนดก่อนเวลาเที่ยงคืน ไม่อย่างนั้นคุณจะได้รับศพของลูกชายคุณอย่างแน่นอน และหมอนี่เนี่ยก็ได้นึกในใจอยู่ว่าฮะ ลูกชาย เจียงไปลูกของฉันเหรอ <laughs> ไอ้หมอนี่ได้หัวเราะขึ้นมา <laughs> เจียงไปเนี่ยนะลูกของฉัน <laughs> ฉันขอคุยกับลูกชายของฉันหน่อยเซ่ และหมอนี่เนี่ยพูดแบบนั้นกับเจียงไปนะครับ ได้ทำทีเอาใจเลยนะฮะ โอ้โห เด็กดีไม่ต้องกลัวนะ มาว่าเขาต้องการเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวพ่อคนนี้จะโอนให้เขาเอง และเจียงไปได้หัวเราะขึ้นมาทันทีนะครับเมื่อเขาถูกเหยียบย่ำแบบนี้ นี่อย่ามาทำตัวเป็นพ่อของฉันนะเว้ย ทำไมแกถึงต้องไปตามน้ำพวกมันด้วยฮะ นี่สรุปเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่เนี่ย ดูนะครับผมจะพูดเจียงไปว่า อ่ะโอเคโอเค ฉันเข้าใจแล้ว แหม ฉันก็แค่อย่าเล่นนิดหน่อยเท่านั้นเอง ฉันไม่จ่ายเงินให้หรอกนะ เรื่องนี้นายจัดการเองได้สบายสบายอยู่แล้วนี่นา และหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยดูเหมือนว่าแผนการของหมอนี่ไม่สำเร็จ เขาได้เอาปืนจ่อที่กลางกระหม่อมของเจียงไป ก็ได้พูดขึ้นว่า เอาล่ะ ฉันไม่สนใจแล้ว ว่านายจะเป็นลูกของใคร แต่ยังไง นาย ก็ต้องเอาเงินมาให้ฉันจำนวน 2,000 ล้านให้ได้ ไม่อย่างนั้นฉันจะฆ่านายแน่ เมื่อเจียงไปได้ฟังแบบนั้นเนี่ย เขาจับปลายกระบอกปืนและหักแม่งเลยฮะ <laughs> และพวกคนในนั้นเนี่ยนะครับก็ได้ต่างดีใจ ว้าวดูนั่นสิก็หักปืนด้วยมือข้างเดียว พวกเรา รอดแล้ว ไม่นึกเลยว่าพวกเราจะมีชีวิตรอด ฉันรู้แล้วเขาคือเจียงไป และหญิงสาวคนนี้เนี่ยที่ก่อแก่เจียงไปได้ดีใจแล้วมันพูดว่า พี่ชายเก่งสุดๆไปเลยค่ะ ฉันตกหลุมรักมากขึ้นไปอีกแล้วล่ะค่ะ โอเคครับท่านผู้ชมทุกคนสำหรับ EP นี้เนี่ยเจียงไปได้จบลงแล้วนะครับ ซึ่งถือว่า EP นี้เนี่ยเป็น EP ที่ผมสะใจนะ ไม่ใช่สะใจที่เจียงไปมันชนะหรือมันโชว์พลังอะไรนะ แต่สะใจที่เจียงไปมันโดนดูถูก มันเป็นเด็กเป็นลูกเป็นลูกน้อง เป็นลูกไก่ในกำมือครับผม ครั้งแรกก็โดนว่าดูถูกว่าเป็นลูกน้องมั่งเป็น พนักงานมั่งนะฮะ และปอไมโจนี่ก็เป็นลูกชายของเทียนซินนะฮะที่เจียงไปเนี่ยมันไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ <laughs> ไม่รู้ว่า EP หน้าเนี่ยเจียงไปจะจัดการไก่กิบสันทอมสันอะไรยังไงครับ และเจียงไปเนี่ย จะเอ่ยนามของเขาและไอ้พวกนี้เนี่ยจะจำเจียงไปได้หรือไม่จะรู้จักเจียงไปหรือไม่นะครับว่าเจียงไปเป็นคนที่อันตราย แค่ไหน โอเค EP นี้เนี่ยผมต้องจากลาไปเท่านี้แล้วนะครับฝากกดไลค์ Subscribe ติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครต้องการซื้อรหัส Free Fire RoV ดู 2 คลิปล่าสุดได้ที่ลงขายรหัสเกมนะครับ ก็ 2 คลิปนั้นยังไม่ออกนะครับ ไปดูได้นะครับ ก็สนใจติดต่อได้ทางแฟนเพจลิงก์ด้านล่างคลิปเท่านั้นนะครับ EP นี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายทุกคนครับ